สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโผล่มอบตัวแล้วหนุ่มเขียนบอกรักบนผนังดอยอินทนนท์จากกรณีเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกสาม โซเชียลมีเดียมีการแชร์และวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเกี่ยวกับคลิปวิดีโอบันทึกภาพขณะที่ชายหญิงคู่หนึ่งที่เป็นแฟนกันเขียนข้อความเชิงบอกรักกันว่าเป็นรักของเราลงบนหน้าผาผนังคอนกรีตกันดินสไลด์ดอยอินทนนท์ต่อมานายเกรียงไกรชัยพิเศษหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเอาผิดผู้กระทำการดังกล่าวความคืบหน้าล่าสุดเมื่อช่วงค่ำวันที่ แปด ธันวาคม หกสาม ทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ได้รับการประสานจากนายจู้นามสมมติอายุ ยี่สิบห้า ปีชาวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ว่าเป็นชายที่เขียนข้อความลงบนผนังคอนกรีตตามที่ปรากฏในคลิปที่มีการเผยแพร่ทั้งนี้รู้สึกผิดและยอมรับผิดที่ก่อเหตุดังกล่าวด้วยความคึกคะนองและรู้เท่าไม่ถึงการโดยในวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมาได้ขี่รถจักรยานยนต์พาแฟนสาวออกจากบ้านในอำเภอแม่แจ่มไปเที่ยวที่กิ่วแม่ปานอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จากนั้นในช่วงกลับจึงขีดเขียนข้อความดังกล่าวด้วยความคึกคะนองและรู้เท่าไม่ถึงการว่าเป็นความผิดและกระทบกระเทือนจิตใจผู้คนอย่างมากกระทั่งวันนี้ เจ็ด ธันวาคมแฟนสาวเห็นสื่อมีการนำเสนอข่าวและรู้สึกตกใจกลัวจนร้องไห้นำมาเล่าให้ฟังทำให้รู้สึกตกใจอย่างมากเช่นกันแต่รู้สึกผิดและตัดสินใจแสดงตัวกับทางอุทยานว่าเป็นผู้ก่อเหตุและยอมรับผิดทุกอย่างพร้อมอยากกราบขอขมาทางอุทยานและขอโทษสังคมรวมทั้งทุกคนที่ก่อเหตุลงไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ